ก็ขอเจริญพร ญาติโยม ทุกคนทุกท่าน ก็มาดูความคืบหน้า การถมดิน หน้าวัดบ้านประอาง ก็ตอนนี้ ผู้รับเหมาถมดิน ที่หน้าวัด ก็ ถมไปแล้วประมาณ4 ไร่กว่า ก็เหลือประมาณ หนึ่งงาน ประมาณหนึ่งงาน แล้วก็ เทดิน แต่งหน้า อีกเล็กน้อยก็คงเสร็จ คาดว่า วันนี้ ทางผู้รับเหมาถมดินก็น่าจะถม ที่หน้าวัด บ้านประอางของเราเสร็จ ก็เหลือเนื้อที่อยู่ประมาณหนึ่งงาน ก็ขออนุโมทนาญาติโยม ทุกท่านที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพ ถมดินวัดบ้านประอาง ก็การถมดิน การซื้อที่ดินถวายวัด ก็เป็นสิ่งที่ มีอานิสงส์มาก มีบุญมีผลามาก เพราะที่ดิน นำมาซึ่ง ความเจริญและปัจจัยอื่นๆ ในเมื่อมีที่ดิน ก็ย่อมมีการปลูกสร้าง เป็นกุฏิเป็นวิหาร เป็นศาลา แล้วก็เป็นเนื้อนาบุญ ในทางพระพุทธศาสนา เราเป็นเจ้าภาพถมดินคนละเที่ยวสองเที่ยว เป็นเจ้าภาพซื้อที่ดิน คนละตารางวาสองตารางวา คนละ100 200 การต่อไป เนื้อนาบุญแห่งนี้ ก็จะเป็นที่บำเพ็ญบุญ เป็นที่บำเพ็ญกุศลของ พุทธศาสนิกชน ทุกท่าน ก็จะได้มาร่วมกัน สร้างบารมี ในเนื้อนาบุญในลานบุญแห่งนี้ ในการต่อไป เราท่าน ได้เป็นเจ้าภาพถมดิน ได้เป็นเจ้าภาพจัดซื้อที่ดินถวายวัด เราก็จะได้ อานิสงส์ในส่วนนี้ ตลอดกาลนาน เป็นผู้ที่ มีแต่ความเจริญมีแต่ความสุข ที่อยู่ณที่ แห่งใดก็ไม่อดอยากไม่ขาดแคลน มีแต่ความเจริญ ประกอบสัมมาอาชีพก็เจริญรุ่งเรือง อาจจะค้าขายก็ร่ำรวย หลังจากภพ ชาตินี้ ไปสู่ภพชาติภายหน้าเราก็เป็นผู้ที่มีบารมี เป็นผู้ที่มีรัศมีกว้างไกล มี ปราสาทแก้วปราสาททอง มีวิมานแก้ววิมานทอง อันกว้างใหญ่ไพศาลมีบริวารมากมาย จะทำการสิ่งใด ในภพชาติปัจจุบัน บุญกุศลจะหนุนส่ง ให้ประสบแต่ความสำเร็จความเจริญ ก็ขออนุโมทนา ญาติโยมเจ้าภาพ ที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพถมดินวัดบ้านพระอาง ก็ขอให้ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไป เดี๋ยวหลวงพี่จะอ่านรายนาม ญาติโยมที่ร่วม บริจาคสมทบ ถมที่วัดบ้านประอาง แล้วก็เป็นเจ้าภาพจะซื้อที่ดินถวายวัดบ้านประอาง เนื้อที่ 4 ไร่ 1 งาน 55 ตารางวา อาจต้องใช้เวลาพอสมควร ท่านที่หนึ่ง ที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพถมดิน ก็มีทั้งหมด 90 กว่าท่าน ก็ขออนุญาตอ่านรายชื่อท่านเจ้าภาพ ทั้งหมด 90 กว่าท่าน อาจต้องใช้เวลาพอสมควร หนึ่ง คุณปทิตาพงษ์วัน 300 คุณธนพรศรีมณี 300 บาท คุณณรงค์ ทันประจำศีล 5 บาท คุณณัฐกรพรหมนิมิต 300 บาท คุณปิยพร โอวัฒนานวคุณ 300 บาท เด็กชายณัฐพล เด็กหญิงณัฐพร โอวัฒนานวคุณ 300 บาท คุณประมวลเสมศรี 300 บาท คุณทองนาค 300 บาท คุณพิชัยโยธี 199 บาท คุณบุญช่วยศรีฉ่ำ 300 บาท คุณกรองการ ศรีมณี 450 บาท คุณเข็มพรจันเพ็ง เด็กหญิงสุภาพรทรงจิต เด็กหญิงสุภัตราทรงจิต 159 บาท คุณนฤมล ขออภัย คุณนฤพร อายุวงศ์ 300 บาท คุณแม่แปะ คุณทองสุข คุณรังสรรค์ประอาง 500 บาท คุณ ประภัสสรหวังประสบกลาง 200 บาท คุณสมภารบัวจันทร์ 200 บาท คุณแม่ยิ้ม คุณอุทัยวรรณโอวัฒนานวคุณ 450 บาท คุณแม่ อัมพร คุณเหรียญปรางมาศ 300 บาท คุณสัมมนาสาธุการ 400 บาท คุณสุเพียร ไก่แก้ว 1,000 บาท พระครูสังวรศีลานุยุต 1,000 บาท หลวงพ่อพระครูวัดศิลาวราราม หลวงพ่อท่านเมตตา หลวงพ่อเมตตาช่วยสมทบถมที่วัดบ้านประอางจำนวน 1,000 บาท ก็ขอให้หลวงพ่อจงมีสุขภาพพลามัยแข็งแรง เป็นร่มโพร่มไทรแก่ศิษยานุศิษย์ตลอดไป ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูง ต่อไปคุณชัยประเสริฐเกินเสา 500 บาท คุณนฤมลประอาง 500 บาท คุณคำรณทรงจิต คุณประภาวีแพร่ชมพู่ 1,050 บาท คุณชดาพรอุ่นใจ 1,000 บาท คุณทักษพรโคตทัน คุณณัฐวุฒิแก้วคำดี 299 บาท คุณอุทัย คุณพัตราวิทยา 500 บาท คุณวรสังประอาง 500 บาท คุณรัตติยากรประอาง 1,000 บาท คุณตีตูนุสรอ่อนคำ 500 บาท คุณเพชรสมัยหอมหน 500 บาท คุณทินวันทา 500 บาท คุณนเรศทิพมณี 199 บาท ร้อยตำรวจเหรียญบุตรพวง 500 บาท คุณณัฐีนมัสการ 500 บาท คุณดาวสุวรรณ คุณดาวสุพรรณ 200 บาท คุณณัฐการประอาง 500 บาท คุณอาทิตยาทรงจิต 199 บาท คุณมิตรศรีมณี 400 บาท คุณธีรวัฒน์นาคดี 2,000 บาท คุณสุชาติทรงจิต 699 บาท คุณกาญจนาบุตรพวง 500 บาท คุณไพบูลย์เงินดี 500 บาท คุณสุรสิงห์ ประอาง 299 บาท คุณสมนวล ประอาง 500 บาท คุณยายประดิษฐ์ หมายมุ่ง 300 บาท คุณสิริกร ประอาง 300 บาท คุณแก้วการ ศรีมณี 300 บาท อันนี้ก็เป็นสระของวัด เมื่อก่อนก็เป็นที่ของคุณยายขาวพิจารณ์ ท่านกับลูกชายของท่าน คุณธนทร ศรีมณี ก็ขายทางวัด 250,000 บาท เมื่อ 4-5 ปีที่แล้ว แล้วก็คุณยายท่านก็เสียไป แล้วก็ลูกหลานสะใภ้ของคุณยายขาวพิจารณ์ คุณมี ศรีมณี คุณพวงพกา คุณคณากร คุณหมวย คุณดอ ก็ขายที่แปลงที่กำลังถมดินอยู่ในปัจจุบัน จำนวน 4 ไร่ 1 งาน 55 ตารางวา ในราคา 5,200,000 บาท แล้วก็กำหนดการจ่ายคือผ่อนชำระปีละล้าน ผ่อนชำระ 5 ปี ก็ทั้งหมด 5,200,000 บาท ผ่อนชำระไปถึงปีพุทธศักราช 2572 ก็เราต้องหา ทางวัดต้องหาปัจจัยสมทบทุนเพื่อที่จะจ่ายค่าดินปีละล้าน ยาวไปถึงปี 72 ก็ยังค้างเงินชำระค่าที่ดินอยู่ประมาณ 4 ล้านกว่าบาท ก็ขอเรียนเชิญญาติโยมท่านใดที่มีความเมตตา ท่านใดที่มีกำลังทรัพย์ เมตตาช่วยทางวัดบ้านประอาง เป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินเพื่อสมทบทุนในการที่จะจ่ายค่าที่ดินปีละล้าน ให้แก่ทางเจ้าของที่ดิน ก็เรียนเชิญเจริญพร คนละ 100 คนละ 200 คนละตารางวา 2 ตารางวา หรือจะเป็นเจ้าภาพถมดิน ก็ขอเรียนเชิญเจริญพร เพราะตอนนี้ที่ดินก็ถมใกล้เสร็จ ก็เหลือประมาณ 1 งาน 1 งานกว่าๆ ท่านต่อไป คุณรัชพล คุณ ภัทราวดีศรีมณี 400 บาท คุณลำไพ คุณทอง คุณธีรพงษ์ทรงจิต 300 บาท คุณปราณี วัชระบูรพาชัย 500 บาท คุณสมเกียรติปัญญา คุณปิยบุตรเทียมพัก 300 บาท คุณแม่มาเกินเสา ท่านรองแก่น คุณกรองแก้วศรีเพ็ง 1,000 บาท ท่าน เจ้าภาพลำดับที่ 58 คุณเกวลินเกินเสา คุณจิรายุทธเตยมา 500 บาท 59 คุณครูเปลี่ยนทองคนทา 1,000 บาท คุณพ่อสมัยบุตรนา คุณแม่หมอนศรีเพ็ง คุณ วิรัต คุณกนงนุช คุณกนกนุชเจริญสุข 1,199 บาท คุณทองเหลี่ยมกาบบัว คุณเกียม เกินเสา 500 บาท คุณจักรี คุณอรัญญาบุตรพวง 400 บาท คุณวรัญญาเสมศรี คุณสุภาพรช่างปลูก 300 บาท คุณประวิทย์ คุณมนทนาทองย้อย 500 บาท คุณอนุวัฒน์กาบบัว 500 บาท คุณตึงนิพาพร คุณนิพาพรปรางมาศ 1,000 บาท คุณสมาน คุณชนลดาแต้มทอง 500 บาท คุณวิษณุกาบบัว 500 บาท คุณแม่ดมสุธาวัน 500 บาท คุณปิยวัฒน์ศรีมณี 1,000 บาท คุณชม คุณเฟื่องฟ้า บุตรพวง 500 บาท คุณธีรชัยคำแก้ว พร้อมครอบครัว 1,099 บาท คุณสุกัญญา คุณปรัชญา คุณปัทวีคำผุย 499 บาท คุณธรรมเนียมประอาง คุณบัวไขวิสัย 200 บาท คุณสุบิน คุณกัญญาวดีทรงจิต ท่านบริจาคดินของตนเองเพื่อมาถมที่หน้าวัดบ้านประอางจำนวน3คันสวนขออภัย3คันรถ ก็ขออนุโมทนา ต่อไปคุณสุวิทย์ศรีมณี500 บาท คุณเด่นชัยระงับศรี500 บาท คุณอนิสรหอมหุน 1,000 บาท คุณพิทักษ์ คุณประสบ คุณณัฐิกาคำอิน 500 บาท คุณชัยเชษฐ์ไก่แก้ว คุณสุจิตราวิชัยวงศ์999 บาท คุณพรชัยชินทอง 200 บาท เรียนเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพถมดินตามกำลังศรัทธาคนละ100 200ขณะนี้ก็เหลืออีกประมาณ1งานกว่าๆก็น่าจะถมเต็มพื้นที่ แล้วก็น่าจะเอาหน้าดินเอามาแต่งหน้ามาถมหน้าอีกทีหนึ่งท่านต่อไปคุณชัยเชษฐ์ไก่แก้ว คุณสุจิตราวิชัยวงศ์999 บาท คุณพรชัยชินทอง 200 บาท คุณสมนึกเสมศรี 1,100 บาท คุณแคล้ว คุณบัวผัน ชาภูเขียว 500 บาท คุณแม่สุวรรณ ทรงจิต 500 บาท คุณสหัส ขออภัย คุณสุหัสพิจารณ์ คุณปริมประภา ภูมี 200 บาท คุณกิติ คำเสียงใส 300 บาท คุณณัฐชัย ไก่แก้ว 500 บาท คุณแม่สมบูรณ์ เสมศรี 1,000 บาท หลวงพี่พระสมพงษ์ สุภทฺโท หลวงพี่ก็ไม่ค่อยมีปัจจัย ไม่ค่อยได้ออกงานกับเขาเท่าไหร่ ก็พอมีปัจจัยเล็กน้อย ก็ร่วมสมทบ 500 บาท คุณพิน ดวงโสม 1,000 บาท ก็ทั้งหมดมีเจ้าภาพได้ร่วมบริจาคสมทบในการถมที่ดินวัดบ้านประอาง ถมที่หน้าวัดบ้านประอาง ทั้งหมด 90 ท่าน ก็ขออนุโมทนาในเจตนา ในบุญในกุศลที่ท่านทั้งหลายได้กระทำ ได้บริจาค ได้สร้างบารมีที่ดินฝากไว้ในพระพุทธศาสนา ที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่คู่กับพระศาสนาสืบต่อไป เป็นร้อย เป็นพัน เป็นหมื่นปี ถึงเราจะล้มหายตายจาก ที่ดินแปลงนี้ก็ยังเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนา เป็นสมบัติกลาง เป็นสมบัติของศาสนา คือไม่สามารถที่จะจำหน่ายจ่ายแจก แบ่งให้ใครได้ ที่ธรณีสงฆ์แปลงนี้ก็จะอยู่คู่กับพระศาสนา เป็นสมบัติของพุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่าน เช่นเดียวกัน เราท่านช่วยกันทำนุบำรุงสืบต่อไป ก็ขออนุโมทนาในบุญบารมีในการสร้างคุณงามความดี สร้างบารมีที่ดินทุกท่าน ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณครูบาอาจารย์ ได้ดลบันดาลประทานพรให้ท่านเจ้าภาพบริจาคที่ดิน ท่านเจ้าภาพสมทบจัดซื้อที่ดินทุกคนทุกท่าน ขอให้ทุกท่าน มีบารมีที่ดิน มีความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ประกอบกิจการ ทำงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ค้าขาย ก็ขอให้ ได้กำไรเจริญรุ่งเรืองเช่นเดียวกัน มีสุขภาพพลามัยแข็งแรงทุกคนทุกท่านขอเจริญพร โยมหมอนกับโยมสำเภาขนไม้ ก็ท้ายที่สุดนี้ ก็ขอ อนุโมทนาญาติโยมที่ดูคลิป และญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพถม ที่ดินหน้าวัดบ้านพระอาง ก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ทุกคนทุกท่านขอเจริญพร